ชิกุเระ อุย ชิกุเระอุย อะโลฮัลโหลอะโหลโลเองครับ ขอโทษด้วยที่หายไปนาน พอดีช่วงก่อนงานแปลยุ่งมากก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลย เห็นหรือยังทุกคน บัวค่าย collabo กับเร็วกันเฉยเลย เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่เราชอบมากจนถึงทุกวันนี้ คิดถึงสมัยที่ดู Index ซับไทยผ่านทางเว็บเติร์กเลยแฮะ
Zundamon มีเรื่องสุดช็อกที่อยากจะบอกอาราโนะเรื่องหนึ่ง
อะไร
อินเด็กเป็นอนิเมะเมื่อ15 ปีที่แล้ว
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถของนักเรียนใหม่ที่จะมาลงตู้ในอนาคต ต่อจากคราวที่แล้วที่ทำไว้ถึงตู้ปีใหม่รับจ้างสารพัด ทุกคนคงจะได้คายโกะกันแล้ว ใช่ไหม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนใช้เพชรเปิดกาชาของทุกคนได้
แต่สำหรับเกมนี้แค่อ่านและเล่นกับเชยชมนักเรียนก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เข้าใจอยู่นะว่าแก่นแท้ของเกมนี้คือความดีงามของตัวละครและล็อบบี้ความทรงจำ แต่ในคลิปนี้เราจะเน้นพูดถึงความสามารถและเน้นไปที่การผ่าน raid boss ซะมากกว่า ในคราวนี้จะจัด tier ความน่าเปิดของนักเรียน ระหว่างที่แนะนำด้วย ไปดูกันเลย คาโฮะสายโจมตีลึกลับสีฟ้าเป้าเดี่ยว มี normal skill ที่แจก debuff เฉพาะของตัวเอง ที่บวกโบนัส damage ใส่ศัตรูที่ติด debuff นั้น แต่เนื่องจาก cost หนักถึง 5 แถมเวลาที่ใช้ EX skill จะขยับไปมา จนบางทีถอยหลุดจากระยะยิงก็มี แล้ว normal skill ที่แจก debuff กว่าจะทำงานก็ตั้ง 50 วิ ถือว่าช้ามาก ถ้าใช้ลง raid boss raid boss กรอบพิเศษที่จะได้เจอเร็วๆนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับชิโรคุโระกับกอสที่ต้องใช้ dealer โจมตีลึกลับเป้าเดี่ยว ใช้อลิสหรือชุด maid ที่จะมาในตู้หน้ายังจะทำ damage ได้เยอะกว่า แล้วก็กอสสามารถใช้ฮินาตะสู้ได้ด้วย
เดี๋ยวนะฮินาตะเป็นสายทำ damage ในวงกว้างไม่ใช่เหรอ ทำ damage กับกอที่อยู่ตัวเดียวได้ด้วยเหรอ
ฮินาตะหลังจากได้ของรักจะเก่งขึ้นแบบสุดๆ แถมก๊อสมันตัวใหญ่ก็เลยโดน skill ของฮินาตะได้หลายฮิตก๊อสนอกอาคารฮินาตะก็เลยทำ damage ได้เยอะกว่า เพราะงั้นก็เลยไม่มีที่ให้คาโฮะออกโรง ก็เลยจะขอให้คะแนนคาโฮะอยู่ใน tier C ถ้าไม่ชอบขนาดนั้นจะข้ามก็ได้ ในรอบนี้มี rerun อิโรฮะด้วย ถ้ายังไม่มีอิโรฮะแนะนำให้เปิดอิโรฮะมากกว่า แต่ระวังด้วยเพราะว่านักเรียนที่จะมาในตู้หน้าก็คืออาริสเมดโทคิบันนี่เหมือนจะเป็นตู้ limit แต่ไม่ใช่ตู้ limit ตู้นี้ถ้าทำได้แนะนำให้เปิดทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงความสามารถอาริสเมดจะได้ใช้เยอะกว่า เป็นสาย damage ลึกลับเป้าเดี่ยว ซึ่งหาได้ยากในสาย damage ลึกลับ EX Skill Cost 4 และมี damage ถึง 1,100 หน้าที่คล้ายๆกันมีฮัตสึมิชุดพละ แต่ก็ยัง damage เบากว่า แถมยังมี normal skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพโจมตีลึกลับกับพลังโจมตีอีก ใช้ร่วมกับ buff ของคายาโกะ อาโกะ ฮิมาริ แมลงให้มันรู้ไป เป็น damage หลักในการสู้บอสในเมืองอย่างกอส หรือบีนาเวอร์ชันเกราะพิเศษที่จะมาในอนาคต ส่วนโทคิบันนี่มี EX เป็น damage ระเบิดเป้าเดี่ยว ที่กิน cost แค่ 2 เหมือนกับชิโรโกะทำให้วน skill ได้ง่าย แถมมีจำนวนฮิตเยอะ เหมาะกับการเอาไว้ทำลาย barrier ของ raid boss หุ่นยนต์ไคเทนเจอร์ normal skill ก็มี debuff ทำให้ศัตรูโดนคีแรงขึ้นด้วย เป็นการ support main damage ไปในตัว แต่ damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้น บวกกับตอนที่สู้ไคเทนเจอร์ก็สามารถยืมจากคนอื่นได้ ทำให้ความสำคัญเป็นรองลงมา ตัวนี้ก็เลยจะให้อลิสเมดอยู่ tier S ส่วนโทคิบันนี่อยู่ tier A ที่จริงก็เกือบจะให้ตกไป B อยู่หรอก แต่พอ EX skill มี cost น้อยทำให้วน skill ง่ายพาไปได้หลายคอนเทนต์ สรุปก็คือควรเปิดอาริซูเมตก่อน แล้วถ้าคิดว่าไปต่อไหวก็หมุนโทคิบันนี่ต่อก็ได้ ที่จริงจะทุ่มเพชรกับตู้นี้ไปเลยก็ได้ เพราะหลังจากนี้สามารถข้ามได้ยาวๆจนไปถึงตู้ซัมเมอร์นู่นเลย เรสะแท้งที่มี skill ลบ debuff ตัวเอง แล้วก็เป็นเกราะหนักเหมือนกับนัตสึเปียบ เป็นแท้งที่เหมาะเอาไว้สู้กับเปโลโลซิล่าสามารถใช้ EX skill ล้าง debuff ตอนที่โดนเลเซอร์ทำให้พลังป้องกันเหลือศูนย์ได้ พูดง่ายๆก็คือเป็นนัตสึเบอร์ 2 เพราะงั้นใครที่มีนัตสึอยู่แล้วจะข้ามก็ได้ แต่สำหรับคนที่จะลุยเปโลโลซิล่า Torment จะเปิดเอาไว้แท้งในตี้ที่ 2 ก็ดี หรือคนที่ยังไม่มีนัตสึจะเปิดเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน แต่ที่จริงใช้วิธีล้าง debuff ด้วยมารีหรือจินัตสึหรือไม่ก็ยืมนัตสึหรือเรสะจากเพื่อนเอาก็ได้ เพราะงั้นเรสะให้อยู่ tier B
宇沢レイサにお任せください。
ตู้ลูมิกับมินะ เอาจริงๆ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยทั้งคู่ เพราะรู้สึกว่าจะยังไม่ได้มีคอนเทนต์ให้ออกโรงขนาดนั้น ลูมิเป็น healer ที่เป็น striker หรือก็คือแนวหน้า หน้าที่จะคล้ายๆกับเซรีน่าชุดคริสต์มาสหรือมารีชุดพละ แต่ที่พิเศษคือสามารถลบ debuff ได้ แต่ก็นั่นแหละยังไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้ออกโรง ส่วนมินะเป็น damage ระเบิดสาย debuff debuff ลดพลังโจมตี หลบหลีก ความแม่นยำ นาน 50 วินาที และมี normal skill ที่ทำ damage แรงขึ้นตามจำนวน debuff มันจะเก่ง แต่ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้น ที่จริงก็เอาไว้สู้กับ Gregorius บอสที่ต้องพึ่ง debuff ในการสู้ได้ แต่พอถึงตอนนั้นก็มีทีมกระต่ายว่ายน้ำมาแล้ว แถม debuff ของทีมกระต่ายว่ายน้ำก็ดันดีกว่า ก็เลยไม่ได้ออกโรงสักเท่าไหร่สองคนนี้ก็เลยให้อยู่ tier C อ๋อแล้วก็อีเวนต์ช่วงนี้เป็นอีเวนต์โรงเรียนมัธยมซานไฮจิง ที่จะได้เจอกับท่านประมุขคิสกิ ที่ทุกคนชื่นชอบแบบตัวเป็นๆเป็นครั้งแรกด้วย รอติดตามชมได้เลย
低品質なプリンを許すな！
มิโนริเป็นนักเรียน special ที่มี EX skill ทำ damage ระเบิดเป็นวงกว้าง
ช่วงนี้จะมีนักเรียนสาย EX ระเบิดหมู่เยอะเกินไปแล้วนะ
ดูเผินๆเหมือนหน้าที่จะซ้ำกับฮิบิกิหรือนางอิสะแต่ที่จริงเก่งมาก ความเก่งของมิโนริคือ EX skill จะแรงขึ้นตามจำนวนคอร์สที่จ่าย จ่ายได้สูงสุดคือ 7 cost damage สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 938 ซึ่งแรงที่สุดในบรรดานักเรียนสายระเบิดหมู่ แถมยังมี sub skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพโจมตีระเบิด 30%ทั้งตี้ พูดง่ายๆก็คือแค่ใส่เอาไว้ในปาร์ตี้ damage สีแดงก็จะแรงขึ้น 30%เป็นนักเรียนอีกคนที่ใช้เป็น damage หลักในการสู้กับบอส Gregorius ได้ดี แต่นอกจาก Gregorius ก็ยังไม่เห็นว่าจะใช้กับคอนเทนต์อื่นได้สักเท่าไหร่ เพราะงั้นจะขอให้อยู่ tier B เพราะอย่างน้อยแค่จัดเอาไว้ในปาร์ตี้ก็ทำให้ damage ระเบิดแรงขึ้นได้ มาถึงช่วงซัมเมอร์ มิยาโกะกับซากิชุดว่ายน้ำ เป็นนักเรียน striker สาย debuff ทั้งคู่ เหมาะกับการเอาไว้สู้ raid boss Gregorius อย่างที่เคยบอกเป็น raid boss ที่ต้องใช้ debuff สู้ ถ้าให้เลือกมิยาโกะน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากกว่า เป็นแท้งที่มี EX cost แค่ 2ทำให้วน skill ได้ง่าย แถมเป็น debuff ลดต้าน critical แถมเป็นแท้งสายหลบที่มี skill เพิ่ม cost มหาศาลหลังจากหลบได้ 50 ครั้งด้วย ส่วนซากิเก่งตรงที่สามารถยัด debuff ลดป้องกัน โจมตี และต้านคีในทีเดียว 3 อันในการกด EX skill ครั้งเดียว แถมยังอยู่นานถึง 50 วินาที ถ้าพูดไปก็คล้ายๆกับมีนะแต่เก่งกว่า มี normal skill เป็นโจมตีหมู่ สามารถใช้เคลียร์ม็อบ หรือด่านที่สู้กับศัตรูเกราะเบาจำนวนมากได้ แถมยังทำ damage กับ Gregorius ได้พอสมควรด้วย แต่ข้อเสียก็คล้ายๆกับตู้ที่ผ่านมา นอกจาก Gregorius แล้วก็ไม่มีที่อื่นให้ออกโรงสักเท่าไหร่ สรุปก็คือสำหรับคนที่ตั้งใจจะลุย Gregorius ระดับยาก ควรจะเปิดเอาไว้ทั้งคู่ แต่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสจะเปิดไว้สักคนหรือจะดองเพชรรอชิโรโกะชุดว่ายน้ำในตู้หน้าก็ได้ ปัจจุบันนักเรียนที่ใส่ debuff ได้นานยังมีแค่ไม่กี่คน ถ้าเปิดไว้ได้สักคนก็ดีเหมือนกัน จะให้2คนนี้อยู่ tier B
อ้าวไหนบอกว่ามิยาโกะเก่งไม่ใช่เหรอ
ในฐานะแท้งมิยาโกะไม่ได้แข็งสักเท่าไหร่ บางด่านก็เลยแท้งไม่ค่อยไหว ก็เลยให้อยู่ B เหมือนกันอ๋อแล้วก็ตู้นี้ไม่ใช่ตู้ limit นะ อาจจะมีโอกาสหลุดมาในอนาคตก็ได้ ชิโรโกะชุดว่ายน้ำเป็น special สุดแกร่งที่มี sub skill เร่งคอร์สเหมือนกับฮิมาริ และความขี้โกงอีกอย่างคือทำให้สมาชิกปาร์ตี้ทุกคนยกเว้นตัวเอง ใช้คอร์ส EX skill ลดลง1ในตอนเริ่มการต่อสู้1ครั้ง สามารถใช้ได้ทุกที่ทุก content แต่ถ้าถามว่าดีกว่าฮิมาริไหม ถ้าสำหรับ raid boss คือไม่ เพราะ EX skill ที่บวกพลังโจมตีของฮิมาริมันแข็งแกร่งเกิน ของชิโรโกะจะเป็น damage ลึกลับเดี่ยว พร้อมกับมี debuff ลดป้องกัน 34%ถือว่ายังด้อยกว่า แต่ก็แน่นอนว่าใช้ในปาร์ตี้ที่ 2 ได้ หมุนไว้ไม่เสียเปล่าแน่นอนสำหรับ PVP ใช้ได้ดีกว่าฮิมาริ เพราะความสามารถในการลดคอตอนเริ่มนี่แหละ เป็นนักเรียนที่ควรจะมีไว้อย่างยิ่ง ก็เลยจะจัดให้อยู่ tier S ตู้ limit อุยกับฮินาตะชุดว่ายน้ำ ตู้นี้เป็นตู้ที่มาพร้อมกับเปิดฟรี 10 roll 10 วัน เนื่องในโอกาสครบรอบ 2.5 ปี เพราะงั้นถ้าหมุนเพิ่มอีก 100 roll ก็จะการันตี pick ได้คนหนึ่ง เลยเป็นตู้ที่เก็บครบทั้ง 2 คนได้ไม่ยาก แต่ที่ต้องระวังหน่อยคือตู้หน้าจะเป็นตู้เพิ่ม rate คูณ 2 ที่มีฮานาโกะว่ายน้ำลอยอยู่ด้วย กลับมาพูดถึงความสามารถ เริ่มจากอุยว่ายน้ำสั้นๆเลยคือจำเป็นมากสำหรับ raid boss ที่เป็นเกราะหนักหลังจากนี้แทบจะขาดไม่ได้ เพราะอุยว่ายน้ำมีความสามารถที่นักเรียนคนอื่นไม่มี นั่นก็คือ EX Skill เพิ่มประสิทธิภาพโจมตีเจาะเกราะ 70%
ก็แสดงว่ามิกาจะโหดขึ้นอีกเหรอ
ใช่แล้ว buff จำพวกเพิ่มประสิทธิภาพนี้ก็หมายความว่าจะไม่ทับกับสุดยอด buff ของอาโกะฮิมาริด้วย buff ประเภทนี้ของสายเจาะเกราะเพิ่งจะมีอุยว่ายน้ำเป็นคนแรก และตอนนี้ประเภทการโจมตีแต่ละสี ยังมีนักเรียนที่มี buff เพิ่มประสิทธิภาพแค่สีละคนเองแถมของสายเจาะเกราะกับสายระเบิดยังเป็น limit อีก ถ้าพลาดก็คือยาวเลย เพราะงั้นสำหรับคนที่ตั้งใจตี raid boss ถ้าไม่มีอุยว่ายน้ำก็จะทำแต้มบอสเกราะหนักหลังจากนี้ได้ยากหน่อย อุยก็เลยเป็นนักเรียนที่น่าเปิดมากสำหรับตู้นี้ ส่วนฮินาตะชุดว่ายน้ำเป็น special ที่มี EX Skill Damage ระเบิดวงกว้าง แต่ที่โหดคือ skill นี้เมินพลังป้องกัน 80%แถมแค่เอาไว้ในทีมเฉยๆก็ทำให้พลังโจมตีทั้งทีมเพิ่มขึ้น น่าจะใช้กับ Gregorius รอบหน้าได้ แต่ก็นั่นแหละยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนอีก คอร์สก็หนักตั้ง 6 ความสำคัญก็เลยลดลง สรุปตู้นี้ควรจะใช้ roll ฟรีเปิดอุยว่ายน้ำให้ได้ก่อน แต่ถ้าได้เร็วจะเปิดฮินาตะต่อก็ได้ แล้วก็ออมเพชรไว้รอฮานาโกะตู้หน้า อุยว่ายน้ำให้อยู่ tier SS
ให้แย่กว่าชิโรโกะอีกเหรอ
เพราะมีความสามารถ unique ที่นักเรียนคนอื่นทำไม่ได้ ก็เลยอยากจะแนะนำให้เปิดแบบสุดๆ ยิ่งตู้นี้มีเปิดฟรีด้วยน่าจะได้กันไม่ยาก ต่อให้ใช้ 200 roll พลิกก็ยังคุ้ม ส่วนฮินาตะว่ายน้ำให้อยู่ tier B ตู้เพิ่ม rate ครบรอบ 2.5 ปีฮานาโกะว่ายน้ำ ตู้นี้มี pick up คือฮานาโกะว่ายน้ำกับวาคาโมะฮานาโกะว่ายน้ำเป็นนักเรียนที่ควรเปิดอย่างมาก เพราะเป็นนักเรียนที่มี damage ประเภทใหม่ damage สั่นสะเทือนสีม่วง การแพ้ทางก็จะประมาณนี้ ที่ผ่านมามีแค่ weak กับ resist แต่หลังจากเพิ่ม damage สีม่วง จะมี Effective เพิ่มเข้ามาด้วย Effective ก็คือชนะทางเหมือนกับ Weak แต่จะเข้าแค่ 50% เทียบกับ weak ที่เข้า 200%ถึงจะน้อยกว่า 50%แต่ก็แรงอยู่ดี สรุปง่ายๆก็คือ damage สั่นสะเทือนสีม่วงประเภทใหม่นี้ใช้สู้ได้กับทั้งศัตรูที่เป็นเกราะสีม่วงและสีฟ้า ส่วน EX Skill เป็นโจมตีหมู่รูปกรวยข้างหน้าใช้ cost แค่ 2 แถมถ้าเก็บเกจน้ำเต็มจะสามารถใช้ EX Skill ได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องรอ skill วนมาใหม่ด้วย เป็นนักเรียนที่ใช้เคลียร์ม็อบได้ดีมาก แถมระหว่างที่ยังไม่มีบอสเกราะสีม่วงเพิ่มเข้ามา ก็ยังสามารถใช้สู้กับบอสเกราะพิเศษสีฟ้าที่จำเป็นต้องพึ่งการโจมตีหมู่อย่างเปโลโรซิล่าได้ด้วย ก็เลยเป็นนักเรียนที่ใช้งานได้หลายคอนเทนต์ให้อยู่ tier S นักเรียนที่น่าเปิดในคราวนี้ก็จะประมาณนี้ เสียดายที่ตู้ครบรอบในคราวนี้ pick up แค่วาคาโมะ ช่วงที่ผ่านมาเหมือนวาคาโมะจะอ่อนก็จริง แต่ว่าหลังจากนี้วาคาโมะจะได้ของลับที่บวกพลังโจมตีถึง 2,000 และถ้าเป็น T2 ก็จะยิง NS skill แรงขึ้นมหาศาล สรุปก็คือจะกลายเป็น Attacker โจมตีเดี่ยวของสายโจมตีลึกลับที่เก่งมากอีกคนหนึ่ง หลังจากได้ฮานาโกะแล้วจะเปิดไว้ก็ดีเหมือนกัน และในตู้ครบรอบก็จะมี limit อีก 2 คนมาด้วย ลุงโฮชิโนะว่ายน้ำกับมิกะนั่นเอง ถึงจะไม่ได้ pick up แต่ก็มีโอกาสออกในตู้นี้สำหรับคนที่ยังไม่มีทั้งสองคนนี้ก็พยายามเข้านะ
ซะงั้น
แต่ส่วนมากจากที่เห็นจากคนรอบตัวคือ 2 คนนี้จะหลุดออกมาก่อนที่จะได้ฮานาโกะด้วยซ้ำเอาเป็นว่าเชื่อมั่นในพลังของ rate คูณ 2 และพลังแห่งการหลุด rate เข้าไว้ละกัน ในคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือรู้วิธีใช้งานนักเรียนคนนู้นคนนี้ก็บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะ จะกดไลค์หรือ sub ช่องหรือเปล่าก็ฝากพิจารณาด้วย ถ้างั้นมาตาเน